ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า ถ้วยแก้วคืนสังหาร เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนค่ะ ในช่วงเวลาที่โซเชียลมีเดียยังไม่เฟื่องฟูเหมือนในปัจจุบัน และกิจกรรมยอดนิยมของเหล่าวัยรุ่นสมัยนั้นก็คือการลองของ เรื่องนี้เป็นการลองของของกลุ่มเพื่อน 5 คนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยม ได้แก่ บีม แอม เฟิร์ส ดน และมิน พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่ชอบรวมตัวกันทำกิจกรรมแปลกๆ โดยเฉพาะเรื่องลี้ลับ เรื่องเริ่มขึ้นในคืนวันศุกร์หลังสอบปลายภาค กลุ่มเพื่อนไปพักผ่อนที่บ้านสวนของบีมที่อยู่นอกเมือง บ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์ไม้สองชั้น อยู่ลึกเข้าไปในซอยเล็กๆ ไม่มีบ้านคนอื่นอยู่ใกล้ๆ คืนนั้นพวกเขานั่งล้อมวงใต้ถุนบ้าน พร้อมเทียนไขหนึ่งเล่มกับกระดาษตัวอักษร A ถึง Z รวมถึงคำว่าใช่และไม่ใช่ คืนนี้เราจะลองเรียกผีถ้วยแก้วกัน ดนพูดขึ้นพร้อมน้ำเสียงตื่นเต้น แต่ในใจลึกๆทุกคนต่างก็แอบหวั่น พวกเขาวางคว่ำถ้วยแก้วไว้ตรงกลาง พร้อมใช้นิ้วของแต่ละคนแตะไว้เบาๆ แล้วเริ่มกล่าวเชิญดวงวิญญาณตามบทที่หาจากอินเทอร์เน็ต แวบแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนนิ่งเงียบจนถ้วยแก้วเริ่มขยับ มันขยับจริงๆ มินพูดเบาๆ เหงื่อเริ่มผุดเต็มหน้าผาก จากนั้นก็เริ่มมีการตั้งคำถาม ซึ่งดูเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างตอบกลับโดยเฉพาะเมื่อแอมถามว่าคุณเคยอยู่ในนี้ใช่ไหม ถ้วยแก้วขยับไปที่คำว่าใช่ คุณชื่ออะไร เฟิร์สถาม แล้วถ้วยแก้วก็เลื่อนไปที่ตัวอักษรทีละตัว พริ่ง ทุกคนหันมามองหน้ากันทันทีเพราะพริ่งเป็นชื่อของหญิงสาวที่เคยอยู่บ้านหลังนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน และมีข่าวว่าเธอฆ่าตัวตายใต้ถุนบ้านหลังนี้ หลังจากโดนหักหลังจากคนรัก ทุกคนเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย ดนเสนอให้เลิก แต่บีมดันอยากลองถามคำถามสุดท้าย คุณอยากให้พวกเราไปไหม ถ้าขยับช้าๆ ไปที่คำว่าไม่ และในวินาทีนั้น เทียนก็ดับลงโดยไม่มีลม ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืด แอมเป็นคนแรกที่ร้องกรี๊ด เพราะเธอบอกว่ามีเงาของผู้หญิงผมยาวยืนอยู่หลังมิน เมื่อทุกคนเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ก็ไม่พบอะไรเลย แต่บรรยากาศเย็นวาบอย่างผิดปกติ จากคืนนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับพวกเขาทีละคน มินฝันซ้ำๆว่ามีผู้หญิงมานั่งอยู่ปลายเตียง จ้องหน้าเขาด้วยดวงตาไร้ลูกตา เฟิร์สได้ยินเสียงคนเรียกกลางดึกทั้งที่อยู่บ้านคนเดียว แอมเริ่มพูดละเมอเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ และตื่นมาพร้อมรอยข่วนบนแขน ดนรถมอเตอร์ไซค์ล้มโดยไม่มีสาเหตุขณะที่ขี่ผ่านบ้านบีม บีมเริ่มได้กลิ่นธูปทุกคืนเวลา 3 ทุ่มทั้งที่ไม่มีใครจุด พวกเขาจึงกลับไปที่บ้านสวนอีกครั้ง พร้อมพระและน้ำมนต์ทำพิธีปิดถ้วยและขอขมาตามคำแนะนำของหมอผีในหมู่บ้านใกล้เคียง หลังจากจบพิธี คนที่หายไปคือบีม ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาหายไปไหน จนผ่านไป 7 วัน จึงมีคนพบศพบีมอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้าน พร้อมถ้วยแก้วที่ลอยอยู่ข้างๆ เหมือนมีใครเอามาวางให้เห็น สิ่งที่น่าสะพรึงคือ นิ้วของบีมมือขวาวางแนบบนแก้วในท่าเล่นผีถ้วยแก้ว เรื่องราวถูกปิดเงียบ ไม่มีใครกล้าออกข่าว เพราะครอบครัวไม่ต้องให้การขยายความ แต่สิ่งที่ยังไม่หายไปคือความสงสัยที่แท้จริง พริ้งเป็นใคร และเธอยังอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่ หรือเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงเกมอันตรายที่ไม่มีใครอยากเล่นอีกต่อไป และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ